เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้ยินและเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอกกับภูเขามีอะไรจะซึ้งใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า คลื่นกระแสกับสายขาวๆเดือนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาค่ะวันนี้เจอกับน้องนินิสลาคุ้มพงศ์นะคะ
ลงทะเลเราก็ไป ไกล เมือง
และพี่หนุ่มสุทนสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีน้องนิสลาและก็ท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าคิดถึงทุกท่านเลย
ใช
ตอน่นี้เนี่ยเตรียมที่จะหาหนังสือแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
มามอบให้บ้างเอาคิดถึงอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้
คนเราคิดถึงกันมันก็ต้องเออต้องพูดต้องคุยกันใช่ไหมครั่บนะครับ
ใช
วันนี้เนี่ยน้องนิสลาฮะจะเห็นว่าในช่วงเดือนเมษา
ค่ะ อืม
เราก็จะพาไปเที่ยวทะเลแต่เขาบอกว่าที่จริงเนี่ยมันจะมีอยู่สถานที่หนึ่งน้องนิสลา
ที่ไหนล่ะ
เขาบอกว่าช่วงกุมภามีนาพอเมษาพฤษภาสิ้นๆเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
คนท้องถิ่นหรือบางทีบางครั้งอาจจะมีคนข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
ไปท่องไปเที่ยวในสถานที่นี้
อ่าที่ไหน
เอารู้จักเชียงคานไหม
เชียงคานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
แหมขอบคุณมากฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เชียงคานก็อยู่ที่เมืองเลย
อ้าวไม่ใช่เชียงแล้วที่ไหนอะที่ว่าอุดรธานีอ่ะ
เออ เอออุดรก็อุดร
เอาเหรอแล้ว
เชียงคานนี่อยู่อยู่ที่จังหวัดเลย
โอ้โหทำรายการเที่ยวทั่วไทยไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้ คือน้องนิสลาอย่างนี้
อ่ะเอาว่ามา
คืออย่างที่บอกนะครับว่าที่อำเภอเชียงคานเนี่ยจะมีอยู่สถานที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าแก่งคุดคู้
อืม อ่า
แก่งคุดคู้เนี่ย คือหน้าอื่นเนี่ยจะเที่ยวไม่ได้
ทำไมอะทำไม
เนื่องจากแก่งหินของบริเวณแม่น้ำโขงที่แก่งคุดคู้เนี่ย
อืม
มันจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ
มองไม่เห็นมันอะ
ม ค่ะ
แต่ที่แก่งคุดคูเนี่ยมันจะมีเอ่อมันจะมีอากาศสองที่
ค่ะ
ที่แล้วแต่ความชื่นชอบแต่ถ้าเผื่อเราพูดช่วงนี้ก็คือช่วงตอนนี้
อือฮึ
คือแม่น้ำโขงมันจะลดลง
ค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าแล้งใช่ไหมครับ
อ่าใช่
น้ำก็จะลดลงเยอะมากเมื่อน้ำลดลงปุ๊บเนี่ยนะครับโขดหินทั้งหลายที่อยู่กลางแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมา พอโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศในความสวยงาม
อืม ค่ะ
อยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่เนี่ยเมืองเลยอยู่จังหวัดใกล้เคียงอะไรก็แล้วแต่จะเป็นหนองคายอุดรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
อยากมาสัมผัสแล้วอยากมาพักผ่อนตากอากาศที่แก่งคุดคู
อืม
นอกจากนี้จะมีการล่องล่องแก่งอะ
ค่ะ
ก็คือฝั่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งเพื่อนบ้านของเรา
อือฮึ
แต่ก็สามารถจะเข้าไปใกล้ๆกันได้เขาไม่ว่าเพราะว่าเขาไม่เหมือนที่อื่น
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีคนชื่นชอบในเรื่องการล่องแก่ง
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงแก่งคุดคูน้องนิสลาฮะ
อือฮึทำไมล่ะคะ
ในช่วงหน้าหนาว ในช่วงหน้าหนาวจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ
อือฮึ
ถ้าน้องนิสลาตื่นขึ้นมาเนี่ยสักประมาณตีห้ากว่าๆรอให้ฟ้าสางไง
ทำไมล่ะทำไม อือฮึ
ในช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าหน้าหนาวนะครับ อากาศมันจะเริ่มเย็นลงพอเย็นปุ๊บเนี่ย
อืม
แน่นอนว่าหมอกมันจะปกคลุมบริเวณนั้นทันทีเลย
ค่ะ
มันทำให้บรรยากาศของการสัมผัสอากาศที่แก่งคุดคูเนี่ย มีความสุข
อืมค่ะ
เขาบอกอย่างนี้นุศิลาฮะ
ว่า
บางทีบางครั้งเนี่ยสถานที่สถานที่เดียวเนี่ยครับ อยู่ที่อำเภอเดียวเนี่ยแต่ว่าการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ใช้สองฤดู
อืม
คือเมืองเมืองเมืองเลยเนี่ยจะมีสามฤดู หนึ่งฝน แน่นอนว่ามันช่วงถ้าฝนชุกๆเนี่ยฝนตกก็เยอะ สอง ช่วงหน้าหนาวอากาศก็จะร้อนมาก
ค่ะ อือฮึค่ะ
สามหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงขออภัยนะหน้าร้อนเนี่ยจะร้อนมาก
อือฮึ
หน้าหนาวนี่ก็จะหนาวมากเลย
อือฮึ
แล้วช่วงหน้าฝนฝนก็จะตกเยอะ
ค่ะ
ในเมืองเมืองเดียวกันนี้ครับ แต่เมื่อคุณไปเที่ยวแก่งคุดคูแล้วใช่ไหมครับคุณศิลา
อืม
ไหนๆก็ไปที่นั่นแล้วก็ห่างกันประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
เอาคุณก็ต้องมาที่เชียงคานเด็
อ๋อ
เชียงคานเนี่ยน้องน้องนิสลาฮะ ทำไมถึงเรียกว่าเชียงคาน อันนี้ต้องย้อนอดีตกลับไปเลยในปี
อาลองดู
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
ทำไมล่ะคะ
น้องนิสลาเกิดแล้วแน่เลย
อืมอา
คือเขาบอกเรื่องของสงครามเนี่ยถ้าเผื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชราชธานีเข้ามากรุงธนบุรีแล้วก็มาเข้ามาในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ๆค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องของสงครามเรื่องของความเป็นมาระหว่างสยามประเทศกับประเทศลาวเนี่ยก็แน่นอนว่าบันทึกประวัติศาสตร์มีอยู่
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าพอมาในช่วงที่สมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นนะเรื่องของ เออเขาบอกว่า ในเรื่องของเขาเรียกเขาเรียกอะไร จีนห่อ
อืม
นะครับที่มีการเออเขาเรียกเกิดกบฏขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่หนองคายก็แล้วแต่มันก็ข้ามไปถึงหลวงพระบางเลย
อืม อืม
ก็เลยทำให้ชาวเชียงคานที่อยู่ที่หลวงพระบางนี่แหละ
ค่ะ
ที่เขาอยู่ปากแม่น้ำเหืองเนี่ย
อ่า
ก็เลยข้ามมาหาถิ่นฐานในการสร้างบ้านแปลงเมืองสมัย ก็เลยมาอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำโขงนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
พอเขาสร้างบ้านแปลงเมืองของเขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็เลยเรียกว่าเชียงคานเหมือนกัน
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีในเรื่องของ เอ่อประเทศมหาอำนาจด้วย
อืม
ที่ไทยเราต้องเสีย เมืองแม่น้ำฝั่งโขงทางด้านซ้ายไปอ่าเราก็รู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับแต่พอเอ่อชาวชาวหลวงพระบางเนี่ยเมืองเชียงคานอพยพข้ามมาสร้างบ้านแปลงเมืองปุ๊บฝั่งนู้นเขาเปลี่ยนชื่อเมืองเลย
อืมค่ะ เป็นอะไร
จากเชียงคามเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเมืองสานะคาม
อืม
เออปัจจุบันก็เลยอยู่คล้ายๆเยื้องๆตรงข้ามกันข้ามแม่น้ำโขงไปนี่แหละนะครับ
ค่ะ
งั้นพูดถึงเชียงคานน้องนิสลา
อืม
เขาบอกถ้าไปเชียงคานน้องนิสลาต้องใจเย็นๆคือการเดินทางไปเที่ยวในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเมืองที่คึกคักไปด้วยผู้คนเยอะแยะมากมายไปที่นี่ใจเย็นๆ
อืม
ต้องเขียนโปรแกรมให้ดี
ค่ะ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยครับในรุ่งขึ้นตอนเช้าเนี่ยคุณต้องตื่นประมาณตีห้า
อืม
ใช้จักรยานอย่าใช้รถยนต์ไม่เห็นด้วย
ทำไมทำไมทำไม
เอ้าจักรยานขี่มาเลยนิสลา
อ่า
มารอถ้าคุณไปถ่ายภาพนะจุดแรกเลย ตอนพระภิกษุสงฆ์นะแต่ละวัดเนี่ยประมาณเจ็ดวัดถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมารวมตัวเออขออภัยมารวมเป็นแถว
อ่า
นะครับพระภิกษุสงฆ์คือวัดไหนมาก่อนปุ๊บเนี่ยวัดนั้นก็จะรอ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 
คือเหมือนมาบิณฑบาตว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็เดินเป็นแถว
อ่า
มาถึงวัดศรีคุณ
ค่ะ
ก็จะเดินเข้ามาในถนนสายหลักของอำเภอเชียงคาน
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีผู้คนที่อยู่หน้าบ้านห้องแถวไม้เก่าๆนิสลาฮะปั้นข้าวเหนียวหนึ่งกำปั้นเนี่ย
อืม อ่า
ใส่บาตรแต่ไม่มีไม่มีอาหารนะ
อืม ค่ะ
ใส่เฉพาะข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวไปอาหารเนี่ยจะไปเอ่อจะตามพระไปถวายที่วัด
อ๋อ
อันนี้คุณจะได้หนึ่งบรรยากาศใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ร่วมกับชาวบ้านอุ้ยดูแล้วน่ารัก
อ่า
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ทานปลาท่องโก คุณจะทานชาก็ได้
อ่า
กาแฟก็ได้
ค่ะ
น้ำเต้าหู้ก็ได้
อืม
ในห้องแถวเก่าๆดูแล้วน่ารักมาก
อื
มันเป็นวิถีที่ดีมากในขณะที่คุณทานเนี่ยนะครับนุสลาฮะ
ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งฮะแสงพระอาทิตย์จะตกลงมาที่บริเวณห้องแถวเก่าๆแล้วคนเนี่ยนะฮะบางท่านเนี่ยเอาจักรยานไปพิงปุ๊บนะครับถ่ายภาพออกมาบางท่านอาจจะมีเพื่อนฝูงไปด้วยมีสาวๆสวยๆไปด้วยไปพิงที่บ้านเอ่อเป็นฝาบ้านของชาวบ้านเนี่ย
เอาจริงป่ะ อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ
แล้วถ่ายภาพออกมา
โอ้โห
ดูมุมแล้วมันสวย
ค่ะ
เห็นไหมครับเมื่อทานกาแฟเสร็จแล้วแน่นอนฮะสิ่งที่สองที่คุณจะไปสัมผัสได้นั่นคือ
อ่า
ไปสัมผัสศิลปะล้านช้างโดยแท้ ก็คือที่วัดศรีคุณนั่นเอง
อืม ค่ะ
วัดศรีคุณเนี่ยนุสลาฮะ
ทำไมคะ
เป็นวัดวัดเดียวซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดใหญ่เนื่องจากว่าในสมัยก่อนที่วัดนี้เนี่ยสร้างพร้อมๆกับเมืองเชียงคาน
อืม ค่ะ
งั้นผู้คนก็จะไปทำมาไปทำบุญที่วัดนี้ถ้าส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาน่าจะถึงสิบวัดละนุสลานะ
อืม ค่ะ
งั้นวัดนี้เนี่ยศิลปะที่น่าสนใจของเขาเนี่ยมีอยู่สามสิ่ง
อะไรบ้าง
หนึ่งพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถเนี่ย
อืม
เขาแกะสลักด้วยไม้เขาเรียกน้ำทองพี่หนุ่มก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าคำว่าน้ำทองมาจากไหนนะครับหนึ่งนะฮะสองก็จะเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันก็เรียกลักษณะแต่ว่าปางคนละปางเท่านั้นเอง
ค่ะ ไม่เข้าใจ อ่า อืม อืม
สามธรรมาสน์
อืม
ธรรมาสน์ที่แกะสลักด้วยไม้
โอ
นะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของศิลาจารึก
้ ค่ะ
เขาจารึกเรื่องราวต่างๆของเชียงคานเอาไว้ เห็นไหมนี่คือเพิ่งกิจกรรมเดียวเอง
อ่าใช่
ไปในสถานที่ที่เดียวเอง
ใช่
ยังไม่หมด
พักก่อน
อ่าได
อ่า
้
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ